ประวัติความเป็นมาหมู่บ้านบุทมบ้านจักสาน หมู่บ้านบุทมตั้งอยู่ในตำบลเมืองที อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ชื่อเบาะทมมาจากภาษาเขมร โดยเบาะแปลว่า ที่ดอนที่เต็มไปด้วยป่า แต่ถูกถากถางทำไร่และทม แปลว่าใหญ่ รวมความได้ว่า ที่รกไปด้วยป่า ถากถางทำไร่ขนาดใหญ่ ในปี พ.ศ. 2473 นายลีง เลิศล้ำ พร้อมด้วยนายเลี่ยม ภาสวัสดี และนายพันธุ์ กล้ายิ่ง ได้เรียนรู้การจักสานหวายจากเรือนจำจังหวัดสุรินทร์ เมื่อได้รับอิสรภาพจึงนำความรู้นี้มาประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัว ในปี พ.ศ. 2527 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุรินทร์ ได้ส่งเสริมการจักสานหวายเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน เพื่อเสริมรายได้ให้กับครอบครัว โดยการถ่ายทอดความรู้จาก 3 ครอบครัวขยายสู่ครอบครัวในชุมชนทุกหลังคาเรือน ปัจจุบันกลุ่มหัตถกรรมหวายบ้านบุทมมีสมาชิกเพิ่มขึ้น ไม่เพียงเฉพาะบ้านบุทมเท่านั้น แต่ยังมีเครือข่ายอีก 3 ตำบลในจังหวัดสุรินทร์ รวม 338 คน โดยสมาชิกส่วนใหญ่ใช้เวลาว่างจากการทำนา ในการทำจักสานหวาย ซึ่งเป็นอาชีพเสริมที่สามารถทำได้ตลอดฤดูกาล นอกจากนี้หมู่บ้านบุทมยังมีชื่อเสียงในด้านการทอผ้าไหมยกทอง โดยกลุ่มทอผ้ายกทองจันทร์โสมา ได้รับการยกย่องว่า ทอผ้าไหม 1,416 ตะกร้อ เมื่อครั้งทอผ้ายกทองทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเจ้านางพระบรมราชินีนาถ ผลงานที่โดดเด่นของที่นี่คือการได้รับการคัดเลือกจากรัฐบาลให้ทอผ้าสำหรับการตัดเสื้อผู้นำและเสื้อผ้าคลุมไหล่สำหรับคู่สมรสผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจที่มาร่วมประชุมผู้นำเอเปคเมื่อปลายปี 2564 จนเป็นที่รู้จักอย่างดีในชื่อหมู่บ้านทอผ้าเอเปค และได้รับรางวัลโอท็อประดับ 5 ดาวของประเทศ
ยกตัวอย่างสินค้า 1. ผลิตภัณฑ์จักสานหวาย กระติบข้าวเหนียว ตะกร้าหวาย กระเป๋าหวาย เฟอร์นิเจอร์จากหวาย เช่น เก้าอี้ โต๊ะ ชั้นวาง เตียง นอกจากผลิตภัณฑ์จักสานหวาย ยังมีผ้าไหมยกทอง และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ จากภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ผ้าไหมยกทองลวดลายโบราณ ผ้าไหมสำหรับตัดเสื้อผู้นำ เคยใช้ในงานประชุม APEC ผ้าคลุมไหล่ไหมแท้ ผ้าซิ่นไหมลายเอกลักษณ์ของสุรินทร์ ผลิตภัณฑ์อื่น ๆ เช่น หมอนขิดผ้าขาวม้า เครื่องจักสานจากไม้ไผ่ เช่น กระบุง กระจาด
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้พวกเราจะไปลงพื้นที่เพื่อศึกษาวิธีการจักสานตะกร้าหวาย ณ หมู่บ้านบุทม จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สมาชิกในกลุ่มของเรามีดังนี้ 1. นาย Supakorn Wajadee 2. นางสาวสุรภาอุดมวิเศษ 3. นางสาวธิติรัตน์คมขำ 4. นางสาวกันธิกาหลวงประทุม 5. นางสาวณัชชาบุตรโสม 6. นางสาวพัชรศรีแสนทวีสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิจิรัตน์คมขันเป็นตัวแทนกลุ่ม4วันนี้เราจะมาดูวิธีการจักสานของหมู่บ้านบุทมค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูต้นหวายที่ปลูกกันนะคะ
รูปร่างของต้นหวายนะคะ มีรูปร่างเรียวยาว มีหนามรอบต้นค่ะ ลักษณะการเกิดของต้นหวายนะคะ จะเกิดเป็นกอ ตรงนี้มีทั้งหมด 3 กอใหญ่ ๆ นะคะ เพราะว่าต้องใช้น้ำเยอะมากๆในการเกิดค่ะ
จะผ่าก็ต้องนี่เริ่มแรกเลยนะเนี่ย ทำอย่างนี้ก่อน ทำอย่างนี้ จ้ะเอาเปลือกมันออกให้สวยงาม นี่ยายก็ผ่าที่หลังนะ
แล้วก็ใส่ใยแมงมุมก่อน ใส่ใยแมงมุมแล้วก็กดเป็นเหมือนยากันยุง แล้วก็ขึ้นรูปแบบนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองอันนี้ กำลังขึ้นชั้นสอง
อันนี้จะทำทรงอะไรเหรอคะ
ทรงแบบนี้จ้ะทรง
เขาเรียกว่าทรงอะไรเหรอคะ
ตะกร้าจ่ายตลาดค่ะ
แล้ว
อันนี้แบบธรรมดา
อ๋อ
ถ้าพิเศษเขาจะอยากไปถักปากให้มันดูงามดูขึ้นดูดีขึ้นหน่อย อันนี้ยายทำแบบ ตะกร้าธรรมดาค่ะ ไม่ได้ทำพิเศษ
ใช้เวลาถักนานไหมคะสานนานไหม
ใบหนึ่งก็ประมาณ3 วัน 2 วันกว่าๆถ้าแบบนี้ ถ้าทำจริงๆเราไม่ได้ไปวัวไปควาย
แล้วมันมีกี่แบบกี่รูปแบบอะคะ
มีกระจาดมี วงรีมีทรง สี่เหลี่ยมมีหลายแบบ ถ้าอยากดูไปร้านข้างหน้านะคะ อันนี้ยายทำแต่ทรงแบบนี้ บางคนก็ทำสี่เหลี่ยม
แล้วคุณยายทำนานยังคะ
โอ้มาทำตั้งแต่ เรียนป.5 ป.6 แล้วทำมาจนชั่วต่อต่อกันมาน่ะ สืบสานต่อกันมาน่ะ พ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูก ทำนาน ก็เป็น มันสร้าง รายได้อีกทางหนึ่งไงลูก ให้ลูกหลานไปโรงเรียนเนี้ย เด็กน้อยบางทีก็ทำ นี่ไปสอนอยู่โรงเรียนราม โรงเรียนรามอยู่นี่
ใบหนึ่งได้เท่าไหร่อะคะ
ใบแบบนี้300กว่า ถ้าราคาขาย ส่งก็200กว่า ราคาขายตลาดก็ ถ้า ร้านตรงนี้เขาเอาไปลงเลกเกอร์ก็เพิ่มอีกเป็นใบละ100อีกก็เป็น400กว่า ถ้าพิเศษก็400-500ขึ้นนะคะถ้าแบบพิเศษ อันนี้ที่รีดหวาย ตามขนาด ถ้าเราเอาไว้พันเนี่ยพันแบบนี้เราก็ต้องเอารูใหญ่เนี่ยที่เสร็จแล้วนะจ๊ะจ้าอันนี้เป็นตะกร้าหมาก ตะกร้าหมากให้ตาให้ยายใส่หมาก <laughs> แบบนี้ไปจ่ายตลาดไปวัดก็ได้
หวายเนี่ยเอามาจากไหน
หวาย อันนี้เขาเรียกหวายหางหนู นี่เป็นมัดเนี่ย เอามาจากเขมรนะจ๊ะเอามาขาย แต่หวายพวกหวายเส้นใหญ่นี่ไปตัดเอง ไปตัดตามลำห้วย แล้วก็ไม้วงกลมนี่ ตัดห้วยเหมือนกัน เขาเรียกไม้เจริญ
ไม้เจริญ
ไปกู้นะ ใบหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ2-3 วัน ถ้าพิเศษก็3 วัน ขาย รถมีรถมารับซื้อบ้าง ขายส่งร้านข้างหน้าละข้างหน้า
อันนี้เป็นตะกร้าที่สานเสร็จแล้วนะคะ